เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นนะพิมพ์ เขียน กระดาษกินได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะมากับ
อะไรคะ
มากับ ลูกอมเขียนได้ค่ะโอเคนะคะ ต๊อกต๊อกต๊อก
ชุบปะจุ๊บ
ของยี่ห้อชุบปะจุบนะคะ ที่หน้าซองก็จะเป็นรูปเป็นลูกอมเขียนได้แบบนี้ค่ะแล้วก็กินกิน แกะเลยดีกว่าค่ะ ชี้
โอ้ยตัดริมๆสิคะไม่ตัดสักกลางเลยคะ
<laughs> โทษทีค่ะ นี่นะคะตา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 
เฮ้ยอะไรคะ
โทษทีค่ะฝาค่ะ
อืม
อืมหอมมากเลยนะอุ้ยมีลูกอมมาให้ด้วยค่ะลูกอมแบบนี้
ชุบปะจุ๊บค่ะอันนี้จริงๆชุบปะจุ๊บแบบนี้มีขายที่ตามเซเว่นเลยก็มีนะคะแต่เขาจะไม่มีปากกามาให้อ่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ <laughs> แกะให้ค่ะแกะให้ค่ะอ่ะ แม่กลัวกระดาษมันขาดแม่ถึงจะแกะให้เพราะแม่จะอ่านก่อนโอเค อ่าแม่ขออ่านนิดนึงนะ
เขียนเลยนะคะ
เซ็นชื่อเหรอคะ
พออะไรอีกหน่อยพี่มา พอ รอ
อ๋อเหมือนเวลาหนูแต่งหน้าเค้กอย่างเงี้ยนะเป็น
อ
อ๋
แยม
ี
อ
อ๋อเหมือนลิปสติกอะลูกลิปกลอสกินได้ใช่ไหมคะ
มา
ไหนหันมาดูสิคะ โอ้อ่านไม่ออกเลยค่ะเด็กจิ๋วฮะ
<laughs> เยอะมากเลยค่ะ
เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอมอันนี้เสร็จเนี่ยต้องไปแปรงฟันแบบอย่างดีมากเลยนะคะใช้ Dental Floss จึกจึกจึกฟันด้วยโอเคไหมคะ น้องๆก็เหมือนกันนะคะใครทานของหวานลูกอมแบบนี้เราจะต้องแปรงฟันดีๆเลย แล้วก็ไม่ควรทานเยอะนะคะนี่คือน้องพิมพ์เพิ่งเคยกินแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมคะ เมื่อก่อนไม่เคยนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่เป็นคนแปรงฟันให้เองในวันนี้เอาให้เกลี้ยงเลยนะโอเคไหมคะ
ใส่ยาสีฟันด้วย
ใส่สิคะก็ต้องใส่อยู่แล้ว
ต่อไปนี้พิมพ์จะวาดรูปหมีหมีของน้ำพิมพ์นะคะ
อืมลูกหมีก็ขยุยขยุยขยุยเน่าๆสิคะ
เฮ้ยไม่น่า
พูดเล่นค่ะพูดเล่นค่ะ
อันนึงยาว
ขอดูผลงานหน่อยค่ะ
เละไปแล้วอ่ะ
ไม่เห็นเหมือนมีหมี
อ่ะกินเลยอ้ำงับอืม
ลาไปกันนะคะกับลูกอมเขียนได้ค่ะ เกิดมาไม่เคยเห็นเลยนะคะเนี่ย